หน้าที่ของเราช่วยเหลือแรงงาน และผู้ประกอบการที่มีปัญหาจับมือร่วมกันก้าวไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สสคกาฬสินธุ์นิวส์ดิฉันนางสาวกันตพรอัธนาค นักวิชาการแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้นะคะ เราก็มีข่าวสารดีๆ ที่สำนักงานของเรานะคะ ได้ออกไปทำกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวค่ะ แล้วเราก็นำได้นำมาเสนอให้กับทุกท่านได้ชมกันนะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ ข่าววันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับกลุ่มแรงงานหญิงเด็ก และเครือข่ายการคุ้มครองแรงงาน กองคุ้มครองแรงงาน และเจ้าหน้าที่ ติดตามการดำเนินงานในการป้องกันการใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับของสถานประกอบกิจการที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มสินค้าดังกล่าว และแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน โดยการติดตามการทำงานของชาวไร่อ้อยในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ต่อมานะคะ เวลา สิบสามนาฬิกา สสคกาฬสินธุ์ของเรานะคะ ก็ได้ตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการ บริษัทกิมชุนไอจำกัดสาขากุชินารายณ์ เพื่อให้นายจ้างปฏิบัติให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และพระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สสคกาฬสินธุ์ของเรานะคะ ก็ได้จัดประชุมประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ สองทับสองห้าหกห้า เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานตามนโยบายกระทรวงแรงงาน และนโยบายกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในการปฏิบัติราชการตามแผนปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ และในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สสคกาฬสินธุ์ได้ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ และร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในวันสำคัญของชาติ เป็นกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาความสะอาด ปรับภูมิทัศน์วัดสว่างหัวนาคำ ณ วัดสว่างหัวนาคำ ตำบลหัวนาคำ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานค่ะ และในเวลา สิบสาม นาฬิกา สสคกาฬสินธุ์ดำเนินการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ให้กับลูกจ้างจำนวนหนึ่งรายค่ะ
ค่ะ ค่ะวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สสคกาฬสินธุ์ก็ได้
จัดประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัย
อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายธวัชชัยรอดงาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดกาฬสินธุ์และเวลาต่อมานะคะ สสคกาฬสินธุ์ก็ได้ร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดกาฬสินธุ์ครั้งที่ สองทับสองห้าหกห้า เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาจังหวัดกาฬสินธุ์ ณ ห้องประชุมโสมพมิตรชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมี
นายศุภสิทธิ์ กอเจริญยศ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในการประชุม พี่เตยพี่เตย
ว่าไงคะ เอฟ ซี
วันก่อนอะหนูเดินผ่านสำนักงานแรงงานหรือเปล่าหนูได้ยินมาห้าสองห้าสองมันคืออะไรเนี่ย
ห้าสอแรงงานนะคะ ก็ย่อมาจาก ห้า หน่วยงานด้วยกันก็คือ หนึ่ง สำนักงานประกันสังคม สอง สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน สาม สำนักงานจัดหางาน สี่ สำนักงานแรงงาน และ ห้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง หนูก็งงงห้าสองห้าสองอะไรก็ไม่รู้ หนูเข้าใจแล้วค่ะ ค่ะ และถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็มาหาเราได้ที่ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
หรือติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง หรือสายด่วน หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก กด สาม ค่ะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อพัฒนา แรงงานของไทย สร้างความเป็นธรรม